สบายดีพี่น้องสบายดีเบิดสุขุสุคนนะพี่น้อง มาสองคืนแล้วปีนโน่นบ่ได้เฮานะ แล้วกุญแจเสียอีกเนาะ <coughs> เอื้อกุญแจกับน้อง อันเบอร์โทรลุงกะ ขอนี่เทพมาแล้ว
บ่อะไรไปหาก็ได้ดอก
ลุงหมอ เออ <coughs> ไปหาหมอด้วยสะ
อ๋อเข้าไป
ย่านเขาเจ้าไปทางใหม่เด้อเฮ้ย <coughs> เป็นไงน้องน้ำเมื่อคืนลูกเราหายอยู่บ่เฮ้ย
ให้อยู่
แต่บ่ปานใดเนาะ
อืมบ่ปานใด
คืนที่สองพี่น้องเอ้ยเพราะว่า เธอได้หมู่หลายจนสอดแจ้งอย่างป่างเมียจนโทรตาม ผู้มางานกรรมกัน เจ้ามันดีใจพ่อใหญ่มานอนนำบ่ได้ บ่ได้มานอนมานั่งเป็นเพื่อน
เราบ่ได้นอนกันบ่
<coughs> อืม
แจ้ง
งามน้องเนื้อ
แอร์อยู่ได้อีกตื่น
อืมเพิ่นน่ะ เมื่อคืนก็ไห้ค่ะบ่ปานใดเพราะว่า มันก็เริ่มสิ้นแล้วเนาะมื้อนั้นนั่งรถมาเบิดคือเบิดมื้อเลย
สบายในตัวใช่
อืม แถมมัน โอ้ย อันนี้เบิ่ง คันแดดออกอันประมาณแปดโมงนะ ให้แม่ยายอุ้มไปใส่ถึกแดดเด้อเด้อ
อืม
ยายาเทนมาบ่ทันเด้ อุ้มไปโดนแสงแดดแน่บ่ได้แดดออกแดดออกนะ <coughs> น่ะน่ะถ้าเพิ่นตื่นมาน่ะแม่น ปากเพิ่นน่ะ
เอาโลดเนาะ
อือ อ้าปากคือลูกนกน่ะ มื้อก็ออกกำแล้วพี่น้องเอ้ย สามคืนละ
อืม ขวพี่บ่มันออกไปตลาดแล้วเนาะ
หึ
ซื้อผักเลยเนาะ
อืม ไว้ใส่ลาบใส่หยังเอ้เอ้เอ้อืม <coughs>
ดอกบ่หลายเนาะ
เออ <coughs> พรุ่งนี้ก็ผูกแขนน้องน้ำเหนือแล้วเด้อป้าลุง ครบรอบสามคืนแล้วจ้า
อืม
พรุ่งนี้ก็ผูกแขนหลานน้อยแล้ว เอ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  ตื่นเช้ามาก็หน้าที่ไผลาวแล้วเจ้าเอ้ย น้องหำเนาะ เนาะงามเนาะ เนาะงามเนาะ เฮ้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  เอ้ย ปูมีเนี่ยบ่ทันได้เห็นซ้ำปูมีน่ะ เนาะ
มีบ่ได้มาเมื่อคืน
อืม ปูมีบ่ได้มามาแต่ปูบอยเนาะ อัตตาฮิปฮิป อัตตาฮิปฮิปแพ้นั่นน่ะมื้ออื่นก็ผูกแขนบังหำมันเนาะลูกเนาะ เนาะ พรุ่งนี้ก็ผูกแขนหลานน้อยแล้วเด้อน้องน้ำเหนือนะครับป้าลุง ป้าแพนเอ้ย เนาะ ป้าแพนเอ้ย <laughs> เอิ้น เนาะ เฮ้ย บางครั้งบ่ได้ไห้เมื่อคืนเนาะ ไห้น้อยเดียว ไห้ตอนสี่ทุ่มอยากกินนมยาเทนมาให้กินแล้วก็เซา เที่ยงคืนอีกรอบนึง ที่เหลือก็ปล่อยให้แม่ย่าเพิ่น ก็แม่ใหญ่เนาะเฮาก็ขึ้นไปนอน อุ๊ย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 อิหยังกันน่ะเฮ้ย อุ๊ย อุ๊ยตุ้ยตุ้ย เริ่มรู้จักความขึ้นนับมื้อแล้วเนาะพี่น้องเอ้ย เนาะหำเนาะ เดี๋ยวแม่ย่าก็สิเข้าไปนอนบ้านแม่ย่าว่ะ <laughs> ก็สิเหลือบังหำอยู่กับพ่อกับแม่แล้วบัดนี้ เนาะ ก็เลยบอกว่าเออให้มันได้เดือนหนึ่งก่อนมันแข็งแรงอย่าเข้าไปนอนบ้านก็ <coughs> แล้วก็ขึ้นฮอดพ่อใหญ่ อะถึง <laughs> ขึ้นฮอดพ่อปู่บ่ อีแม่ย่าเอ้ย อืม ถึง ป้าเอื้อยมึงบ่รู้จักเบิดเท่าใดแล้วป้าเอื้อยมึงเมื่อคืน <coughs> ฮะ เบิดร้อยกว่าบาท ประมาณแสนกีบ
พ่อใหญ่เบิดสองร้อยบ่พ่อใหญ่
พ่อใหญ่เบิดเท่าใด
สอง สอง
พ่อใหญ่เบิดสองร้อย
ไผเป็นคนได้
พ่อใหญ่สร้าง
เราจะสร้าง
พ่อใหญ่สร้างเป็นคนได้แท้จริงก็ จักบาท สามพันกีบ สามบาท <coughs> สามบาทห้าบาท <coughs>
สามบาทห้าบาทที่เด่น สองสี่หกสองสี่หก
โหเด็กๆมาเพิ่นเฮ็ดเฮ็ดแพงสองสี่หก
เออแม่น
หน่วยล้านซ้ายจ้าและ
บักมอด
หมดก็เบิดได้น่ะเนาะ
อืม
เสียอายุเลยได้หมด
นี่จ้ะ
อือฮึ ลืมตามาเบิ่งไอ้มอดเสีย <laughs>
หน้าดำได้กินน้ำท่อมไม่ได้นอนอีกต่างหาก
อืมโห
เจ้าเอ้ยก็ทนขนาด
บ่ได้เคยนั่งขนาดนี้เด้อบอกไว้ก่อนเด้อ
เช้าเอื้อยนั่งก็จนแจ้ง
สวัสดีครับพี่น้อง แล้วก็
แต่มันเก่ง พอแต่อาติงถามว่าขาตั้งกล้องเอามาแล้วบ่เฮาว่าคือว่าเอามาเลย
นี่ตอนไหนวะ ของนู้นนั่นของนู้นน่ะอยู่ในเฮือน
ของอา อันนี้มันว่าของอัน เทพเอาเมื่อบ่เอาเมื่อสายมันไว้ใส่อยู่ในเรือนแล้วว่ะ
ของหนูน่ะมันสิมีสองอันสองด้านอันบ่อนใส่อัน
อืมบ่ใส่รีโมตมันน่ะ
รีโมตกับบ่อนใส่หัวอันนี้มัน
มันแม่นยากอีกแล้วบ่น้ำนี่หึบ่บ่หำอือคันใส่ๆแล้วแม่นโลดได้อือๆๆหำ เปลี่ยนแพมเพิร์สแล้วบ่ตั้งแต่เช้ามานี่หึ
แต่พออ้อ
<coughs> อืม
โทรศัพท์ไว้
เออเออๆๆๆๆนอนนะลูกเด้ออย่าให้อย่าให้เด้อเอ้ยมื้ออื่นก็ครบรอบบังคับเกิดวันหนึ่งอาทิตย์เนาะ
อืม
ไวอีหลีพี่น้องเอ้ยพอดีผูกแขนพอดีหนึ่งอาทิตย์
อืม
นะครับ
มันบ่ทำเหี่ยวบ่
ไอ้เด้งๆๆๆแม่ใหญ่เอ้ยมาเบิ่งบังคับแหน่แม่ใหญ่แม่ใหญ่เอ้ยเออ <coughs> มาเบิ่งข้อยแหน่ใหญ่เอ้ย
ตื่นแล้วบ่
อืมคันตื่นมาก็แบบนี้เนาะพี่น้องปากเพิ่นน่ะคือลูกนก
หากินเลยตื่นมา
อืม
บ่ได้เฮ็ดหยังเด้อหะ
น่ะคนฮู้ของป้าหญ้าดำหำ <laughs> โอ๊ยอยากให้มันใหญ่ไว้อยากตีมันเด้อืม
ก็นั่นแล้ว
อืม
คือหน่วยสนั่น
เคาะออกแล้วอายาเออ
อื้อๆๆ
โด
โอ้
ย
ให้แม่เปิดเบิ่งดูเหี่ยวบ่จักเออ
แอวแอวตื่นมาแล้ว
ให้ให้ป้าลุงมึงดูหำ
อืม
เหี่ยวบ่
เหี่ยว
เหี่ยวนะดองเอ้ย
เหี่ยวบ่
อากะมาจัดการแหน่ <coughs> เออคันเหี่ยวแล้วมันเตรียมแล้วนะ
จอยกระเตี้ยว
โดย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 บ่ทำเหี่ยวบ่
อืออืออือ
อืออือ
ปิดหน้าเอิกลูกแน่ <coughs> กลางคืนน่ะใส่อั่นแพมเพิร์สพี่น้องเอ้ยกลางเว็นน่ะใส่ผ้าอ้อมเอา
เออฮะตัวปวดโลเบิ่งเบิ่งเบิ่งเห็นขี่บ่จ๊ะ
ออกแล้วว่าสะบือน่ะหล่นแล้วอื้อ
ขี่น้ำได้ในหนึ่งบ่
เหลืองอยู่ได้
เหี่ยวบ่เหี่ยวเหลืองบ่
เบิ่งหา
อันยังติดกับอันน่ะเพิ่นขาวๆน่ะ
ขี่จ้อยออกบ่จ๊ะ
น้ำลี่ไม่ใหญ่
<laughs>
ตาย เออ บ่คนก็บ่ได้อันนั้นโลดเอาออกแล้วนะ
บ่ออกบ่ออกเอา เออ
ฮะ เออ
นี่เวลาจับขาลูกนะให้จับขึ้นในดองนะจับเด้อจับสองขาขึ้น <coughs> โหบกัน
อ่ะเด้อใส่เด้อแม่สิยกก้นนะก่อนก็เออมามามา
อืมอืม
เออ เดี๋ยวเดี๋ยวอย่ายกให้ นะ
จับสองขาลูกโหบเขาบ่แม่นสิไปหิ้วเทื่อละขาได้
นะ นี่
<coughs>
นี่ อ่า
สอดในก้นเขาก่อน
เบิ่งมา
เออ
เบิ่งมา
สอดในก้น
ขาน่ะมันบ่ได้อันนั้นเด้
มันเก่งเด้พี่น้องเอ้ย
เออหันอัน
มันแห้งเออ
เฮ็ด นะ
อ้าวเบิ่ง
พี่ติ่มพี่ติ่ม
เบิ่งแม่ใหญ่ผูกก่อน สอดกระเตี่ยวเขาแล้วผูก แล้วก็ดึงส่วนนั้นมาบัดนี้อ่านั่นแหละเบิ่งเอาแม่ใหญ่ปลูกนะ
ว่าว่าว่า
โดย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 
เดี๋ยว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 ก็แล้วนี่นะเบิ่งใส่บื้อมันลูก
หล่นอยู่
เจ็บใส่บื้อบ่จังเนาะ
มัน มันแห้งแล้วบ่
อยากออกเลยได้อันนี้นะอยากกินเลยมันโดนเองมัน
เออเดี๋ยวมันหล่นเอง <coughs> อืมอืมเอาอุ้มขึ้นมาอุ้มขึ้น
มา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 แม่อุ้มเกิดมา บ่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  อุ้ยอยากกินได้นี่นะตื่นมาเนี่ยนะ
อืมแม่ใหญ่
เบิ่งเบิ่งไม่ดึงมา
อย่ามันมาลายสั้นค่ะ
นวดประห่มจักจั่นจะมาตัวได้สั่นพุ่นเนาะอ่ะปกเอิกให้นี่ เออเอิกให้นี่
โอ้ <coughs> เย
อ่าอ้ยากกินเนี่ย
<laughs> ลูกนกมันหิวพี่น้อง ป้าลุงเอ้ย <laughs>
เออ เนี่ยนึกว่าลูกนกจังได๋อ้าปากกองป่องอยู่เนาะ
อืม
เออนี่
เอ้ย น่ะพับตาขยับ
เบิ่งดูเดี๋ยวเบิ่งดู
พับตาขยับขยับ
เออเออ
พอเข็มเพิ่นไปใส่ละ
นี่นี่น่ะ
อาหามกินนมบ่ลูกบ่ น้ำเย็นหรือบ่
โอ๊ยโอ๊ย
น้ำเพิ่นกดไป
บ่บ่บ่ถ่าซะก่อนลูกถ่าซะก่อน
<coughs>
ถ่าซะก่อนถ่าถ่าเดียว
กดไว้ก่อนให้มันเย็นแล้วก็เปิดฝามันไว้มันดูค่ะ
เออเออเออถ่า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 ลูก
ผ่านแล้วลูกเด้อ
ถ่าถ่าถ่า
ให้กับบ่หลายเมื่อคืนนี่สองเถื่อสามเถื่อ
เออว่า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 
<coughs> ในนอนในนอนอยู่เมื่อคืนก็ได้
นอนอยู่นั่นนี่แหละ
อืมกลางคืนก็ได้นอนก่อนนอนหัวเว้นเด้อ
บ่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  คนเก่งคนเก่ง
เงียบเงียบลูกเงียบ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 
เก่งคนเก่ง คนเก่งคนเก่ง เอาอดเอาอดเอา
หิวนมพี่น้องเอ้ยหิวนม บ่มีปลาลาบบ่
อดเอาอดเอาอดเอา
มื้อนี้ก็สิลาแล้วพี่น้องจะฝากกดไลค์กดแชร์เนาะ ขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีที่คอยดูคลิปบ่ข้ามโฆษณา พรุ่งนี้ก็ผูกแขนน้องน้ำเหนือแล้ว สบายดี